โดยในครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายจอร์เจีย ได้ให้การต้อนรับปฏิสันถาร ก่อนที่จะได้นิมนต์คณะพระภิกษุสงฆ์สามเณร พร้อมด้วยชาวกัมพูชา มายังห้องปฏิบัติธรรม ในโอกาสนี้พระวสุ ภูรินาโค ได้กล่าวต้อนรับ และได้บรรยายให้ความรู้เรื่อง ห้า ห้องชีวิต เพื่อฝึกและนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จากนั้นทางวัดพระธรรมกายจอร์เจียได้จัดให้เด็กนักเรียน และคณะสาธุชนชาวกัมพูชา ทำกิจกรรมชาวพุทธ ด้วยการร่วมกันตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร และก่อนเดินทางกลับพระอาจารย์ปีเตอร์จากวัดกัมพูชา ได้เล่าถึงจุดประสงค์ที่ได้พาเด็กๆ มาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายจอร์เจียในครั้งนี้ ว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ให้เด็กอเมริกันเชื้อสายกัมพูชา ได้มีโอกาสเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ และปลูกฝังให้รักพระพุทธศาสนา และที่สำคัญเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างวัดกัมพูชา และวัดพระธรรมกายจอร์เจีย ซึ่งในอนาคตเด็กๆเหล่านี้จะช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมทั้งได้กล่าวขอบคุณทางวัดพระธรรมกายจอร์เจีย ที่ได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ